สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดูดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเนี่ยบรรยากาศความรักของชาวลัคนาราศีตุลโดยรวมจะเป็นยังไง อ่ะ มา ก่อนอื่นก่อนจะไปดูดวงกันเหมือนเดิมค่ะ ทุกคลิปเราจะจั่วหัวกันแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ กดปักตะไคร้ปักตำแยอะไรให้เราก็ได้ คอมเมนต์แจ้งเราด้วยถูกใจไม่ถูกใจนะคะ ไม่ได้เงินแต่ได้กำลังใจก็ยังดี มา ชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้ความรักเป็นยังไงบ้าง เปิดมาเดี๋ยวนี้ มาดูสิ บางคนอาจจะมีงงกับชื่อเพจนะคะ มึงมาพามู เอ๊ะ อีห่ายังไง มึงมาพามู แล้วมาเกี่ยวอะไรกับดูดวง จริงๆแล้วตอนแรกคือว่าเราตั้งใจจะทำคลิปเกี่ยวกับการไปมูเตลูที่ต่างๆ ว่าจะเป็นอะไรยังไงแบบนี้ค่ะ แล้วก็บังเอิญพี่โควิดเข้ามาก่อน ก็เลยเราก็เลยเปิดคลิปดูดวงอันเนี้ยแก้ขัดไปก่อน สนุกสนุกเนาะ ดูกันไปก่อนนะจ๊ะ ใบแรกได้ The Hangman ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล Justice ค่ะ ของชาวลัคนาราศีตุล ใบที่สอง The Fool The World แล้วก็ The Death อ่า ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้เป็นอะไร หงุดหงิดอึดอัดคับข้องใจกับคู่รักคู่ครองอาจจะต้องมีการคุยกันเถียงกันให้ลงตัวเรื่องเหตุผลอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ แต่ว่าเหมือนกับตัวคุณเองถึงจะอึดอัด จะรู้สึกเซ็ง อาจจะเพราะคู่ของคุณมีการค่อนข้างจะเหมือนเหมือนถูกฟอร์ส ถูกบังคับจากคู่อะไรแบบนี้ แล้วตัวคุณเองอยากจะเป็นอิสระ อยากจะรู้สึกสบายๆ ในบางคู่บางคนอาจจะมีการบอกเลิกกันด้วยนะ ในช่วงนี้ อย่าไปบอกเลิกกันช่วงวาเลนไทน์นะ มันเป็นตราบาปตลอดชีวิตนะจ๊ะ ในบางคู่บางคน เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลโดยรวมไม่ว่าจะมีคู่ มีแฟน หรือโสด โดยเฉพาะคนโสดเนี่ย ช่วงนี้รู้สึกอยากจะสบายๆ ไม่อยากจะเหมือนกับฉันตัดแล้วซึ่งทางโลกอยากจะมุ่งหน้าเข้าหาพระธรรมโอ้ยไม่ขนาดนั้นสิคะลูกเราอายุนิดเดียวไม่ต้องรีบขนาดนั้นค่ะ ช่วงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยอาจจะอึดอัดมาจากก่อนหน้านี้ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นปัญหาทั้งเรื่องงานเรื่องอะไรด้วยหรือเปล่าแล้วมาเจอคนรักคู่ครองที่มาบังคับเราหรือว่ามา ให้เราทำนั่นนู่นนี่มันก็เลยเหมือนกับฉันทนมานานฉันอึดอัดมานานฉันอยากจะแบบเป็นอิสระอยากอะไรเงี้ยในบางบางคนอาจจะมีการบอกเลิกกันหรือหายเงียบกันไปเลยไม่มีการคุยกันเปลี่ยนสถานะอะไรแบบนี้ อันนี้คือโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนลัคนาราศีตุล ต้องใช้สติให้ดีอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาดูซิแต่ละไทป์ของคนตุลเนี่ยเป็นยังไงบ้างคนมีคู่เป็นยังไงคนมีคนคุยเป็นยังไงแล้วก็คนโสดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูก่อนคนมีคู่ก่อนนะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง ในเดือน กุมภาพันธ์ เอ่อเปิดสิ อย่างก็อ่ะ The Empress Wheel of Fortune ค่ะ Justice ไหนเจ๊ขออีกใบหนึ่ง The Strength อ่ะมาคนตุลเดือนนี้นะคะ จะถ้าคุณ คนที่เข้ามาดูเป็นผู้หญิงเดือนนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเอาแต่ใจเอาเขาเรียกว่าเอาชนะของตัวเองเป็นใหญ่อะมันจะมีการพูดคุยกับแฟน เราจะต้องหาข้อตกลงที่ไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยมีความยุติธรรมต่อ คือเหมือน เดือนนี้ คนตุลที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่อะฉันอยากได้อะไรฉันจะพูดด้วยเหตุผลแต่มันเหตุผลที่คุณพูดไปอ่ะมันเป็นเหตุผลที่เข้าข้างตัวเองพอสมควรมันไม่ได้เป็นเหตุผลกึ่งกลางอ่ะเข้าใจไหมคะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณลัคนาราศีตุลที่เป็นผู้ชายเนี่ย เอ่อ เดือนนี้แฟนของคุณจะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ไม่ค่อยฟังเหตุผลของคุณเท่าที่ควรนะเดือนนี้นะสำหรับคนตุลเพราะฉะนั้น เอ่อหันหน้าเข้าคุยกันค่ะมันมีปัญหาอะไรมันจะสามารถแก้ไขไปได้ด้วยดีนะแล้วเดือนนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นบางครั้งมันอาจจะมีปัญหามาจาก ผู้ใหญ่เป็นหลัก ผู้ใหญ่จะต้องมีปัญหาเข้าไปคุยหรือไม่การคุยกันเนี่ยมันจะต้องก่อให้เกิด ปัญหาแล้วมันจะต้องมีผู้ใหญ่เข้ามาเคลียร์นะบางครั้งในในในคนที่เกิดลัคนาราศีตุลเนี่ยผู้ใหญ่จะเข้ามาเคลียร์ถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่ก็จะเป็นในลักษณะผู้ใหญ่เข้ามาเคลียร์แล้วทำให้เกิดปัญหามากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นต้องคอยระมัดระวังดูตามเขาเรียกว่าอะไรแก้ไขตามสถานการณ์ตามหน้างานไปนะคะแต่สิ่งที่แนะนำให้คนตุลที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ใช้สติให้มากๆเดือนนี้อย่า โดยเฉพาะคุณที่เป็นผู้หญิงนะอย่าใช้อารมณ์จนมากจนเกินไปแล้วก็เหตุผลที่คุณคิดว่ามันเป็นเหตุผลอะมองในมุมคนอื่นด้วยอย่ามองแต่มุมตัวเองว่าเฮ้ยเหตุผลของฉันถูกต้องแล้วแบบเนี้ยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะจ๊ะที่มีคู่ครองอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะลูก เพราะว่าคนเกิดตุลาเนี่ยตาช่างกว่ามันจะตรงได้อะ นาน นานจริงๆอะไรแบบนั้นนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูซิคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้แม่หมอจะแบบว่าเงียบๆนิดนึงแม่ซื้อก็จะแบบช่วงพอดีบังเอิญแม่ซื้อช่วงนี้ไม่ค่อยสบายอะค่ะ แม่ซื้อก็จะหงอยๆไปบ้างอ่ะมาดูซิคนมีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดือนนี้มันจะชัดเจนขึ้นไหม ปึ๊บ Justice Hangman นี่เลยจ้ะเหมือนเดิมเลยจ้ะ Justice Hangman แล้วก็ The Empress <laughs> เดือนนี้คนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดือนนี้แหละคนตุลจะเรียกร้องหาความยุติธรรมให้กับตนเองค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเริ่มเรียกร้องแล้วเอ๊ะแกจะต่อกับฉันไหมจะไปยังไงวาเลนไทน์นี้แกจะอยู่กับฉันหรือแกจะอยู่กับใครแกจะแบบว่าขอความสัมพันธ์ คือเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความ คนตุลจะรู้สึกว่าเฮ้ยแกฉันควรจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนแน่นอนสักทีได้แล้วล่ะอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นการ เรียกร้องหาข้อสรุปในความสัมพันธ์นี้สำหรับเดือนนี้นะคะแต่ว่าถามว่ามันมีแนวโน้มไหมมีแนวโน้มนะคะ เอ่อถ้าคนลัคนาราศีตุลโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย มีการเขาเรียกว่า เอ่อ เป็นเป็นการ force ของฝ่ายฝ่ายสมมติคนตุลเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะ force ฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณอาจจะโดนฝ่ายตรงข้ามที่เป็นผู้หญิงอะ บังคับขอความเห็นขออะไรแบบนี้ขอความชัดเจนจะมีการขอความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้สำหรับเดือนนี้นะคะแต่จริงๆแล้วก็ ไม่แนะนำนะเพราะว่าเดี๋ยวจะตกมาแล้วจะเจ็บมันจะเกิดความอึดอัดกับฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฝ่ายตัวเองด้วยเวลาเราขอความสัมพันธ์ขอความชัดเจนจากตรงนี้ไปในบางผู้บางคนที่ เพิ่งแค่คุยกันน่ะ มันอาจจะมีการพาเข้าบ้านอย่าเพิ่งนะไม่ต้องรีบไม่แนะนำนะ อืมเพิ่งคุยกันความสัมพันธ์เรายังไม่ชัดเจนแล้วคุณพาเข้าไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะความอึดอัดจะตกอยู่กับตัวคุณเองนะคะอืม ไพ่ก็บอกว่าถ้ารีบร้อนมันก็ไม่โอเคให้รอไปก่อนแล้วก็ไม่แน่เดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณมากกว่าหนึ่งด้วย นะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนให้เปิดใจลองดูไปก่อนนะคะใจเย็นๆ อืมอย่าเพิ่งไปฟอร์สฝ่ายตรงข้ามแล้วก็มากดดันตัวเองมันจะอึดอัดนะจ๊ะ อืม อ่ะเดี๋ยวดูซิ สาวโสดหนุ่มโสดเดือนนี้เป็นยังไง The Strength ค่ะ Judgment ค่ะ The Moon ค่ะ อ่ะไหนขอหยิบใบหนึ่งชัดๆสิลูกอ้าวยัง Wheel of Fortune อยู่ Lover เฮ้ย เดือนนี้คนโสด ตุลนี่ hot so hot hot มาก hot ใหม่ ในบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่คนเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยเก่าแฟนเก่า กิ๊กเก่าอะไร มีเกณฑ์จะกลับมาคุยนะ แต่ก็ยังจะไม่ค่อยแน่ใจนะคะ แล้วก็จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่ง มีคนเข้ามาชอบ มีคนเข้ามาติดต่อ มีคนเวียนเข้ามาหา แล้วก็น่าจะเป็นคนใหม่ๆที่น่าจะโอเคกว่า ถ้าเป็นคนเก่าๆอ่ะ ไม่แนะนำให้คุยแล้วนะ ไม่แนะนำให้วกกลับไป เข้าใจไหมว่าหนังสือเล่มเดิมอ่านยังไงบทสรุปมันก็แบบเดิมนะจ๊ะ นะฟังเขามาเหมือนกัน เนี่ยเดือนนี้จะมีคนเข้ามาคุยมาติดต่อมาอะไรเยอะนะคะ โดยเฉพาะ สาวๆ ค่อนข้างจะเนื้อหอมเป็นพิเศษนะ คนที่เข้ามาค่อนข้างจะดูดีเลยแหละ แล้วก็มีตังค์ด้วย เออ เลิศเลิศเลิศ ดีดีดีมีคนเข้ามาแล้วก็อาจจะมีทั้งหนุ่มทั้งแก่ทั้งคนเก่ากลับมา เดือนนี้คนแต่ถามว่าเราจะเลือกใครไหมยังค่ะ คนตุลที่เป็นคนโสดยังจะไม่อยากเลือกใครเลย อาจจะรู้สึก อยากจะดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันฮอตแล้วฉันรู้สึกว่า ดูแลตัวเองได้อาจจะ เหมือนกับเจ็บมากับเรื่องเก่าเลยตอนนี้เลยรู้สึกว่ายังจะไม่อยากเปิดใจอะไรกับใครมากเท่าที่ควร แต่ว่าการที่มีคนเข้ามาคุยก็ทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ แต่ ในการที่คนเข้ามาเนี่ยถ้าเป็นคนเก่า อันนี้แนะแนะนำว่าให้แค่คุยเป็นเพื่อนได้ แต่ไม่แนะนำให้กลับไปนะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย ให้ดูให้ดีน่าจะเป็นมี มีบ้านมีรถมีที่ดินมีทรัพย์สินเงินทองค่อนข้างโอเคแล้วถ้าเขานิสัยโอเคก็คุยกันไปได้ยาวๆนะคะสำหรับคนโสดเดือนนี้ของคนตุลค่อนข้างโอเคนะแต่คุณจะยังไม่ลงหลักปักฐานอะไรกับใครเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น คนเก่าเข้ามาหรือว่าอะไรแบบนี้คุณจะยังกลัวความรู้สึกเดิมๆอยู่ นะคะก็ให้ดูให้ดี เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุลเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ปักตะเมียให้แม่หมอด้วยนะคะแล้วก็ถูกใจแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ สำหรับคลิปดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุลวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ